สวัสดีคณะกรรมการประเมินวPA ทุกท่านนะครับ ผม Thanongsak Kansai กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ วันนี้ได้ออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้สำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน 5 คอควาย 32101 สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ ในเรื่องของการคูณและการหารจำนวนที่ติดกรณ แน่นอนว่าในการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์เนี่ยปัญหาของหลาย ๆ โรงเรียนเนี่ยก็จะคล้าย ๆ กันก็คือ 1 นักเรียนไม่เข้าใจไม่มีเวลาทบทวน 2 นักเรียนขาดเรียนอาจจะลากิจลาป่วย หรือว่าติดโควิดตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ครูดิวก็เลยได้มีโอกาสออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องนี้ครับ ผมเลือกที่จะใช้การจัดการเรียนการสอนอาจจะเรียกว่า Hybride ก็ได้ แล้วก็ผสมผสานกับลักษณะของโจทย์ที่มันดูง่าย ๆ เป็นแบบเติมคำก่อนสำหรับนักเรียนชั้นม .5/4 เนื่องจากเป็นนักเรียนคณิตภาษาความเข้มแข็งทางคณิตศาสตร์ของเขาเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับสายวิทย์แล้วนะครับอาจจะน้อยกว่านิดนึง แต่เชื่อว่าศักยภาพของเขาเนี่ยพัฒนาได้ครับ ทีนี้หน้าตาของใบงานก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีโจทย์ให้สำหรับนักเรียน แล้วก็จะมีลิงก์ YouTube ที่จะทำขึ้น ซึ่งลิงก์ YouTube นี้นะครับ ก็ถ้า สมมุติสแกนเข้าไปก็จะเป็นการสอนเนื้อหานี้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเป็นการคูณในลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะอาศัยการออกแบบมีช่องให้เขาค่อยๆ คูณแล้วก็มาเติมลงในช่อง จากช่องเยอะๆจำนวนช่องก็เริ่มลดน้อยถอยลง จนกลายเป็นมีแค่เส้นบรรทัด เพื่อใช้ให้เขาในการเติมคำตอบเท่านั้นนะครับ ก็ค่อยๆ พัฒนาเขาถัดไป จากนั้นเราก็จะมาทำซ้ำๆเยอะๆ ผ่านโจทย์ในข้อนี้ อย่างเช่นวันนี้ครับผมสอนมีนักเรียนขาดอยู่ 8 คน แต่ผมก็คิดว่าการขาดของนักเรียน 8 คน เขาสามารถนะครับสแกนที่ QR code นี้ได้นะครับ ก็จะไปโผล่ที่หน้าการคูณ เดี๋ยวจะสแกนให้ดูนะครับ ก็เริ่มเลยครับ เริ่มตั้งแต่คูณแบบว่ากรณติดกรณเนาะ เริ่มมีตัวเลขโผล่ขึ้นมา เริ่มมีเครื่องหมายลบเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ต้องขอบคุณเว็บไซต์นี้นะครับ อันนี้ไม่ได้พิมพ์เองนะครับ เห็นว่าเป็นประโยชน์เลยนำมาเผยแพร่ แล้วก็จะเริ่มนะครับคูณเลเวลเริ่มยากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีทั้งหมด 24 ข้อ ซึ่งจากการใช้วันนี้ผมพบว่าเด็กๆตอนเมื่อต้นชั่วโมงเนี่ยเขาทำไม่ได้เลย แต่พอท้ายชั่วโมงเขาเริ่มทำได้ แล้วบางคนคือทำได้แบบถูกหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมาการหารครับ ก็จะมี QR code ให้ อันนี้คือต้นฉบับของเอกสารนะครับคุณครูครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ พอมีการใช้สังยุตหรือ conjugate ผมก็จะมีการเริ่มมีวงเล็บให้เขานะครับ ให้เขาเริ่มเติมคำมีช่องให้เขาเอาไว้ทดเลข หรือผมมักจะใช้คำว่าแอบคิดนะครับนักเรียนก็จะคุ้นชินดี แล้วก็ไปครับไปจนถึงหน้าสุดท้ายจนให้เขาได้ฝึก ทุกเรื่องทุกแบบฝึกหัดผมพยายามดีไซน์ให้มีลิงก์ YouTube นะครับเพื่อจะได้ช่วยเขาเวลาเขาทำแล้วเขาทำเป็นการบ้านเนาะบางทีเขาอาจจะต้องการผล feedback อย่างทันทีทันใด แต่กว่าที่เขาจะมาเจอเรามันก็ต้องอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็เลยเลือกที่จะตรวจสอบโดยการสแกนผ่าน QR code ได้ หรือถ้าใครทำไม่ได้ครับคุณครูครับเขาก็สามารถสแกน QR code เข้าไปดูได้ อันนี้คือต้นฉบับนะครับ ทีนี้พอถ่ายเอกสารมาของนักเรียนก็จะเป็นเวอร์ชันนี้ครับ คล้ายๆของครูเลย แต่ว่า QR code ก็จะเป็นขาวดำนะครับ เด็กๆเขาก็จะได้ทำแต่ตะกี้นะฮะเนื่องจากต้องเดินดูนักเรียนนะฮะเลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ทีนี้เราลองมาดูนะครับ ถ้าสมมติผมสแกน QR code ชุดนี้นะครับ ผมก็จะสแกนปุ๊บนี่มันก็จะโผล่มา YouTube นะครับ YouTube ผมก็กดลิงก์ YouTube ไปปุ๊บ ก็จะเป็น YouTube ที่ผมทำเองนะครับนี่เขาก็จะได้เห็นนะฮะครูดิวก็จะบอกว่าทำเพื่อม.5 นะตั้งใจสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูดิวด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวดีนะฮะก็จะนำเสนอแล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้นะฮะดนตรีเร้าความสนใจนักเรียนหน่อย จากนั้นก็จะเป็นแบบฝึกหัดเห็นไหมครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้เราจะมาดูการหาและการคูณจำนวนที่เป็นเครื่องหมายกรณนะครับ
โจทย์จะเหมือนกันเลยเป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับ จากนั้นถ้าสมมุติว่าเราลองไปดูเรื่องอื่นนะครับลองไปดูเรื่องอื่นมีการเคาะกระดิ่งด้วยไปดูเรื่องอื่นเขาก็สามารถสแกนคืนได้เหมือนกัน
ครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับคำชี้แจงครับเด็กๆจงหาผลคูณของจำนวนต่อไปนี้
นะครับมันก็จะขึ้นถูกไหมฮะแล้วก็กดลิงก์ไป
วิธีการหาผลคูณนะครับ ถ้า
ปุ๊บ
อันดับ
ก็จะมานี่
นำเข้าสู่ข้อที่ 4 ครับ
นะฮะอันนี้มาโผล่ข้อที่ 3 นะฮะโผล่ที่3 เพราะว่า
รูท 20 ครับเด็กๆคูณอยู่กับรูท 10 อันดับเท่ากันสามารถคูณกันได้ก็เป็น
เริ่มทำไปหรือจะย้อนกลับไปดู title ก็ได้นะครับ ก็จะมี sound กระตุ้นความสนใจเขาเล็กน้อยนะฮะเป็น sound ทำโดยครูดิวนะ แล้วก็มีดนตรีว่าเราจะมาเรียนการคูณแบบนี้ครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆ ทั้งที่เขาไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติ หรือเอาไว้ใช้ให้เขาทบทวนนะครับ ถามว่าอ่านตามหนังสือได้ไหมคำตอบก็คือได้ แต่ว่าถ้ามันเป็นคนที่อธิบายแล้วเขาสามารถ replay กอกลับไปกลับมาได้น่าจะเป็นประโยชน์กว่า อันนี้ก็อยากจะเอามาแลกเปลี่ยนเป็น trick ง่ายๆนะครับ ซึ่งบางครั้งในวิดีโอเราไม่จำเป็นต้องอัดเองก็ได้ครับคุณครูครับ แต่เราสามารถไปดึงวิดีโอของคนอื่นได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องสร้างโจทย์ให้เหมือนกับวิดีโอชุดนั้น เพื่อที่เวลาเขาทวนเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋ออยู่ในส่วนของขั้นตอนนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับ อยากจะแลกเปลี่ยนคุณครูไว้ประมาณนี้นะครับ หากข้อมูลมีความผิดพลาดประการใดครู Thanongsak Kansai ก็ต้องขออภัยด้วยไม่ได้มีเจตนาล่วงเกินแต่อย่างใด แต่อยากจะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาแลกเปลี่ยนกับคุณครูสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ